ยืนยันแล้วครับลาออกมีผล 24 เมษายนนี้ก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีการแทรกแซงทางการเมือง
เรื่องจริงที่นอกเหนือจากเอกสารเนี่ยเจ้าตัวนั่นแหละรู้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวก็คือเจ้ากระทรวงเองรู้หรือว่าเจ้าตัวก็คือคุณกีรติเองรู้ต้องบอกว่าเป็นนิติกรรมและเป็นสิ่งที่มีผลผูกพันทางกฎหมายเพราะฉะนั้น
ครับ เขาว่าไงก็ว่างั้น
ลาออกจริงมีผล 24 เมษายนเหตุผลในการลาออกคือบิดามารดาป่วยและต้องกลับไปดูแลตอนนี้จับตาดูอยู่2อย่างนะคุณจิมมี่
ครับ
1คือคุณกีรติพ้นจากเก้าอี้นี้จะไปนั่งเก้าอี้ไหนและเก้าอี้ที่ว่างลงเนี่ยนอกจากปัจจุบันรักษาการใครจะมานั่ง
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราก่อนหน้านี้นะครับข่าวลือว่าคุณกีรติกิจมานวัฒน์กอย.หรือกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT เนี่ยมีการยื่นลาออกจากตำแหน่งโดยจะมีผลในช่วงปลายเดือนเมษายนแต่ปรากฏว่าล่าสุดข่าวนี้ก็ได้รับการยืนยันจากเจ้ากระทรวงคมนาคมนะครับอย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่บอกว่ายืนยันแล้วครับลาออกมีผล 24 เมษายนนี้ซึ่งทั้งนี้นะครับก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองเพราะว่าบิดาของทางด้านบิดาและมารดาเนี่ยของทางด้านคุณกีรติเขาป่วยเดี๋ยวเรามาดูคำพูดชัดๆของคุณสุริยะสักหน่อยรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมครับ
น่าสนใจนะคะเพราะว่าเรื่องคือคนระดับกอย. AOT ลาออกเนี่ย รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงไปทราบมาจาก อธิบดีกรมทางหลวงในฐานะ ประธานคณะกรรมการ AOT
ใช่
คือก็ไปรู้มาอีกทีนึงแนวนั้นนะคะก็ยืนยันละค่ะว่าคุณกีรติกิจมานวัฒน์เนี่ยกอย.ของ AOT มีการยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งจริงนะคะโดยทราบเรื่องนี้จากนายอภิรัชต์
ครับ
ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงในฐานะประธานคณะกรรมการ AOT โดยจะมีผลในวันที่ 24 เมษายน 68 คืออันเนี้ย
พรุ่งนี้ละ
ค่อนข้างตรงกับข่าวก่อนหน้าว่าหนังสือลาออกจะมีผล 24 เมษายน
ครับ
สาเหตุเนี่ยหลายคนจับตาดูว่าก่อนหน้านั้นนะขอย้อนนิดเดียวนะคุณผู้ชมเราไม่ได้เล่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยกระแสข่าวลือออกมาพร้อมกับคำถามตามหลังว่าหากเรื่องลาออกจริงจะใช้เหตุผลอะไรเพราะข่าวลือตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเหตุผลเรื่องสุขภาพตัวเองสุขภาพบิดาสุขภาพมารดาประกอบกับข่าวลือ แต่ท้ายที่สุดได้รับการ confirm จากคุณสุริยะว่าเหตุผลในหนังสือลาออกก็คือบิดามารดาของนายกีรติอายุมากแล้ว และไม่สบายด้วย
ต้องกลับไปดูแล
จึงต้องกลับไปดูแล
นะครับก็คือเรื่องนี้จริงๆคนที่ทำงานอยู่ใน AOT บางส่วนแล้วกันแล้วก็คนที่อยู่วงในเขาก็จะทราบกันอยู่แล้วว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่ว่าอย่างเรา ต้องรอคุณสุริยะนี่แหละเป็นคน confirm ถึงจะถูกต้องที่สุดทั้งนี้คุณสุริยะยังยืนยันด้วยนะครับว่าไม่มีการเมืองไปแทรกแซงเหมือนข่าวลือเพราะว่านายกีรติเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้มา2ปีถ้าไปแทรกแซงจริงๆเนี่ยจะปล่อยให้นั่งเก้าอี้มานานถึงขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าจะไปแทรกแซงคุยกันตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วบีบตั้งแต่2ปีที่แล้วแน่นอนส่วนกระบวนการสรรหาคนใหม่เข้ามาดำรงตำแหน่งก็ต้องมีการตั้งรักษาการขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสรรหาตรงนี้เขามองว่า3เดือน
ด้วยความเคารพนะคะเรื่องจริงที่นอกเหนือจากเอกสารเนี่ย เจ้าตัวนั่นแหละรู้ นะเจ้าตัวนั่นแหละรู้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวก็คือเจ้ากระทรวงเองรู้หรือว่าเจ้าตัวก็คือคุณกีรติเองรู้แต่เราก็ต้องยึดตามเอกสารเพราะนั่นคือต้องบอกว่าเป็นนิติกรรมและเป็นสิ่งที่มีผลผูกพันทางกฎหมายเป็นสิ่งที่ปรากฏในเชิงประจักษ์ต่อสาธารณะก็ว่ากันตามนั้นก็แล้วกันเพราะฉะนั้น
ครับ เขาว่าไงก็ว่างั้น
ลาออกจริงมีผล 24 เมษายนเหตุผลในการลาออกคือบิดามารดาป่วยและต้องกลับไปดูแล
นั่นแหละครับอายุมากแล้วต้องดูแลสักหน่อยเอาล่ะทีนี้มาดูก้าวต่อไปของ AOT กันหน่อยวิธีการที่จะทำให้องค์กรที่หูใหญ่ขนาดนี้นะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นหุ้นเด่นด้วยเคลื่อนต่อไปได้ก็ต้องมีการตั้งรักษาการขึ้นมาก่อนที่จะทำการสรรหากอย.คนใหม่
ต้องบอกว่าภารกิจของ AOT เนี่ย
เยอะ
ไม่เบานะคะแบกภารกิจค่อนข้างหนักทีเดียวเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นนโยบายธงรัฐบาลด้วยก็คือการให้ประเทศไทยเป็น Aviation Hub
นี่
เป็นหับการบินภูมิภาคยกระดับสนามบินขึ้นไปให้ติดท็อป 20 ของสนามบินระดับโลกแต่ละภารกิจเนี่ยไม่หมูค่ะแต่เดี๋ยว 24 เมษายนมีผลคุณกีรติลาออกแล้วก็ต้องมีคนรักษาการคนรักษาการคือท่านนี้
นี่
นางสาวปวีณา
จริยะ
จริยทิติพงศ์
ครับ
เป็นรองกอย.อยู่ปัจจุบันนะคะสายงานวิศวกรรมและการก่อสร้าง
ใช่
AOT ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการ
นี่ประวัติการศึกษาล่ะ
ทีนี้ ประวัติการศึกษามาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ จบด็อกเตอร์วิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม
นี่
Civil Engineering and Modern Science มหาวิทยาลัย โอคายาม่าประเทศญี่ปุ่น
นี่
ปริญญาโทค่ะเป็นวิศวกรรมโยธาและบริหารระบบ Social System Management จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะมหาวิทยาลัยฮิโรชิมาส่วนปริญญาตรีเนี่ยวิศวกรรมโยธาเช่นกันโครงสร้างทางสาขาโครงสร้างจากธรรมศาสตร์นะคะ
ครับก็มีหลักสูตรด้วยนะ
แล้วก็ จบหลักสูตรสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริหารไทย IDO นะคะเป็นรุ่น 339/2023
เอาล่ะนะครับทางนี้คุณปวีณาเนี่ยก็มีประวัติการทำงานทั้งอยู่ใน AOT เนี่ยแหละครับมาอย่างยาวนานแต่ว่าเริ่มตอนปี 2560 ละกันช่วง 2560 ถึง 2562 เนี่ยช่วงไทม์ไลน์นี้เนี่ยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภาวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีรวมถึงเป็นกรรมการชุดเร่งรัดก่อสร้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสที่ 2 ของ AOT ด้วยนะครับซึ่งเฟสที่ 2 ก็คือเฟสที่จะมีการขยายรันเวย์ขยาย Z1 อะไรต่างๆตอนนั้นนะครับต่อมาปี 62 ถึงปี 63 เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธาของ AOT และก้าวมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์เทคโนโลยีและสารสนเทศของ AOT ปี 63 ต่อปี 64 เป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจและการตลาดของ AOT ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยกอย.นะครับสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดของ AOT และยาวจนถึงปัจจุบันมีเป็นกรรมการและเป็นกอย.ด้วยนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะฮะคุณผู้ชมมีกรรมการบริษัทบมจ.บริการเชื้อเพลิง กรรมการบริษัทกรุงเทพ เป็นบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพเป็นกรรมการบริษัท Ford MRI Service และเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้าง AOT ซึ่งมี 3 ตำแหน่งอยู่ณปัจจุบันนี้
ค่ะก็จะเป็นท่านนี้แหละคุณปวีณาขึ้นไปรักษาการเพราะฉะนั้นตอนนี้จับตาดูอยู่2อย่างนะคุณจิมมี่
ครับ
1คือคุณกีรติพ้นจากเก้าอี้นี้จะไปนั่งเก้าอี้ไหน
นั่น
เพราะว่าท่านก็ยังสามารถไปสมัครเป็นบอร์ดที่อื่นได้อยู่ว่าเป็นผู้บริหารรัฐวิสาหกิจที่อื่นได้นะถ้ามีการเปิดรับสมัครและเก้าอี้ที่ว่างลงเนี่ยนอกจากปัจจุบันรักษาการใครจะมานั่งนะคะ
นี่
ทีนี้ทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็ได้พูดถึงกระบวนการในการที่จะต้องสรรหาผู้มานั่งแทนคุณกีรติตามกรอบเนี่ยคาดว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน3เดือนนับจากนี้
นี่
ส่วนการเสนอชื่อคุณปวีณา รักษาการอยู่นะคะเหตุผลก็เนื่องจากเป็นผู้ที่ดูแลสายงานด้านวิศวกรรมสอดคล้องกับภารกิจของ AOT นะคะหรือว่าท่าอากาศยานที่จะต้องดำเนินการหลายโครงการก่อสร้างในตอนนี้ และการลาออกของคุณกีรตินั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อโครงการต่างๆที่อยู่ระหว่างดำเนินการโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างสนามบินและการขยายกิจการต่างๆที่วางแผนไว้แล้วค่ะ
น่าสนใจเหมือนกันนะว่าตำแหน่งที่คุณกีรติได้ไปนั่งในบอร์ด ACI จะเป็นยังไงเนี่ยเขาจะต้องส่งต่อหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูเหมือนกันนะครับทั้งนี้ไม่ใช่แค่ AOT ครับคุณผู้ชมมีหลากหลายรัฐวิสาหกิจที่อยู่ภายใต้กระทรวงต่างๆมีการจัดทัพปรับผู้นำนำทัพใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยนโยบายของรัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรในส่วนของการเจรจาภาษีทรัมป์ไปจนถึงการปรับโครงสร้างพื้นฐานวิกฤตที่ทรัมป์เข้ามาจะเป็นโอกาสในการปรับโครงสร้างพื้นฐานและวิธีการปรับโครงสร้างพื้นฐานหนึ่งในนั้นคือการลงทุนโครงสร้างผ่านรัฐวิสาหกิจเนี่ยแหละครับดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยครับก็มีหลากหลายรัฐวิสาหกิจที่มีการสรรหาผู้นำใหม่ เราไล่เรียงไปทีละกระทรวงดีกว่ารัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงที่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะที่สุดในประเทศเพราะว่ามันเกี่ยวกับการเดินทาง
ค่ะ ถูกต้อง
เริ่มที่รฟม.ก่อนเลย
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะมีการเปิดรับสรรหาผู้ว่าใหม่มีผู้สมัครตอนนี้เป็นแคนดิเดตอยู่4รายด้วยกันค่ะท่านแรกคุณสุเทพพันเพ็งท่านนี้เป็นกอย.บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดสายสีแดง
นี่ บริหารสายสีแดงอยู่
อยู่แล้ว
ครับ
ท่านที่2ค่ะคุณการผจญอุดมธรรมภักดีท่านนี้เป็นรองผู้ว่ากทพ.ท่านที่3คุณกิติกรตันเปารองผู้ว่ารฟม.และท่านที่4คุณวิทยาพันมงคลเป็นรองผู้ว่ารฟม.อยู่
การผจญครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมานำหัวเรือของรฟม.เพราะว่าเดี๋ยวโครงการรถไฟฟ้าสีต่างๆเนี่ยตอนนี้มันจะมี MMAP 2 MMAP 3 ที่ยังต้องทำเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่ารฟม.จะเป็นผู้ที่เปิดโครงการในการประมูลและลงทุนนะครับทั้งนี้ก็ยังมีวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดหรือว่าบวท.ที่เปิดรับสรรหากอย.ใหม่และมีผู้สมัครเข้ามา3รายครับวิทยุการบินก็มี บทบาทในการจัดการอากาศยานในการขึ้นลงอากาศยานของประเทศนะครับ
Traffic
คนที่เข้ามาสมัคร3รายตรงนี้นะครับมีคุณเมคินเพชรพลายเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Voice TV นะครับแล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัฒนพงศ์วันจันทึกอดีตรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมแล้วก็มีคุณมนตรีสุคนธมานนะครับเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบวท.คือวิทยุการบินเนี่ยแหละครับตรงนี้เนี่ยได้เห็นว่าตรวจสอบคุณสมบัติและส่วนฝั่งนู้นกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
มีลูกหม้อ1คนสำหรับบวท.นะฝั่งนี้ก็มีลูกหม้อที่อยู่ในองค์กรเองเนี่ย2ท่านด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับอ่ะทีนี้ไปกันต่อกับรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงคมนาคมต่อมา
เดี๋ยวมาดู ค่ะ
มีบขส.นี่ก็กำลังจะหากจย.ใหม่เหมือนกันกจย.คือกรรมการผู้จัดการใหญ่
ค่ะ
ที่หมดวาระไปคนเก่านะครับ
ให้ดูตัวเต็งกันไปเลยนะถ้าว่าท่านนี้เนี่ยอาจจะได้มานั่งเก้าอี้นี้เป็นตัวเต็งอยู่ก็คือคุณอรรถวิทย์รักจำรูนค่ะเป็นอดีตบอร์ดบขส.แล้วก็เป็นอดีตรักษาการกจย.ก็คือตำแหน่งนี้อยู่
อันนี้เป็นตัวเต็งนะ คือกจย.เกษียณหรือไม่ก็หมดวาระถ้าจำไม่ผิด คนนี้ขึ้นมาเป็นรักษาการอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็พอจะเข้ารับตำแหน่งหรือว่าพอเปิดสรรหาเขาก็ลาออกจากตำแหน่งนี้ไปทั้งรักษาการทั้งบอร์ดเพื่อที่อาจน่าจะเข้ามาสมัครตรงนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ AOT ตอนนี้อย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้คุณกีรติลาออกแล้วนะครับส่วนการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากทท.ตอนนี้ต้องจับตาดูที่คุณเกรียงศักดิ์ชัยสิริวงศ์สุข มี
คุณเกรียงไกร
คุณเกร
ใช่ไหมี
ยงไกรชัยสิริวงศ์สุขขออภัยนะครับ คนเนี้ยมีเสียงมาบอกว่าเหมือนถูกกดดันให้ลาออกเพราะว่า
ใช่หรือเปล่าข่าวเนี่ยก็ชอบลือ
ไม่รู้ไงไม่รู้
เดี๋ยวพอไปกลางใบลาออกจริงๆเหตุผลในการลาออกมันไม่ใช่เหตุผลในการถูกกดดันอะไรทั้งนั้นแหละ
อันนี้เขากระซิบกระซาบมาไม่จริงไม่ confirm แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่เอาเป็นว่าการท่าเรือสำคัญอย่างไร
โอ้โห
ถ้ามี Entertainment Complex พื้นที่ท่าเรือกรุงเทพเนี่ยแหละคือพื้นที่แรกที่จะตั้ง Entertainment Complex ได้
คือหรือต่อให้ไม่มีสมมุติว่าต่อให้ไม่มีการที่ต้องมายกระดับ port ของท่าเรือคลองเตยท่าเรือกรุงเทพเนี่ย
เนี่ย
มันก็สำคัญอยู่แล้วค่ะมันเป็นเมกะโปรเจกต์เป็นโครงการที่ใหญ่มากๆที่ต้องเป็น smart port smart city อะไรเนี่ยอยู่ในนั้นมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นภารกิจเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่นะครับก็มีเดี๋ยวต้องปรับพรบท่าเรือเดี๋ยวต้องอะไรแต่ว่าเหลือวาระอีก2ปี
1 กุมภาพันธ์ 69ถึงจะหมดวาระนะคะแต่ถ้ามีการลาออกก่อนเดี๋ยวจะไปโฟกัสเหตุผลในการลาออกมารายงานคุณผู้ชมว่าใช้เหตุผลอะไรแต่ณขณะนี้เขาลือว่าถูกกดดันอยู่
ใช่ ใช่ครับอ๋อวาระเหลือ1ปีเพราะ1 กุมภาพันธ์ 69หมดวาระเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่
บางครั้งอาจจะรอได้ไงก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการท่าเรือนะเพราะมันแค่ปีเดียวเองนะครับมาดูของฝากฝั่งกระทรวงการคลังกันหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยที่กระทรวงการคลังก็จะมี Exim Bank
ค่ะ
คือตัว Exim Bank ก็เป็นธนาคารที่มีความสำคัญกับผู้ที่ประกอบธุรกิจนำเข้าและส่งออกนะครับก็จะมีการสรรหา ทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหม่แทนนายรักวรกิจโภคาธรที่จะครบวาระ4 ปี
31 มีนา ครบวาระนะคะเขาจะปิดรับสมัครใน 21 มีนาคม 68 ณขณะนี้ใช่นะคะณขณะนี้ก็มีอยู่
ปิดไปแล้วดิ
2 ท่านด้วยกันนะคะที่จะมา
สมัครเข้าไป
ชิงเก้าอี้นี้ดร.เบญจรงค์สุวรรณคีรีค่ะรองกรรมการผู้จัดการ Exim Bank อยู่แล้วอีกหนึ่งท่านก็คือคุณสิทธิกรดิเรกสุนทรเป็นกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบสย.
บริษัทประกันอุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับที่ค้ำประกันให้กับพวก SME นะครับแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเองก็จะมีนายกลภพวีระพละนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่แต่จะพ้นจากตำแหน่งคือ 22 ธันวาคม 68 นี้เพราะว่าเกษียณอายุครบ 60 ปีเดี๋ยวจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้
ธอส.
นี่ก็ครองพอร์ตสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์บ้านคนไทยอยู่พอสมควรแล้วก็มีโครงการบ้านเพื่อคนไทยด้วย ทีนี้มาดูฝากฝั่งกระทรวงพลังงานนี่แหละครับสำคัญ ค่าไฟคุณผู้ชมจะแพงจะถูกเนี่ยอยู่ที่กฟผ.พอสมควรเลยกระทรวงพลังงานก็เตรียมสรรหาผู้ว่าใหม่ครับที่จะมาแทนนายเทพรัตน์เทพพิทักษ์นะครับที่เกษียณอายุวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ปี 68 เนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง อันนี้คือเตรียมสรรหาแต่อันนี้เป็นตัวเต็งที่เก่งออกมาก็คือคุณนิทัศน์วรพลพิพัฒน์เป็นรองผู้ว่าการกฟผ.และเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของราชกรุ๊ปด้วย นอกจากนี้ยังมีคุณวัชชัยสำราญวานิชที่เป็นตัวเต็งซึ่งเป็นรองผู้ว่าการกฟผ.แน่นอนว่าตัวเต็งตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเผยยังเป็นทางการหรอกแต่ว่าเราดูแล้ว2คนนี้เป็นลูกหม้อกฟผ.มาไงนะครับ
สืบมาแหล่งข่าวกล่าวว่า
เขาว่าอย่างนั้นแหละ
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะยื่นใบสมัครแล้วก็จะมีใครขึ้นมาเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้อีกบ้าง
มีกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะนี่กนอ.
อุตสาหกรรมค่ะ มาที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะการนิคมอุตสาหกรรมกนอ.ก็มีการประกาศรับสมัครผู้ว่ากนอ. 26 มีนาแล้วก็จนถึง 28 เมษายน
สัปดาห์หน้า
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ปิดนะคะแต่มีตัวเต็งอยู่ก็คือคุณสุเมธตั้งประเสริฐค่ะกรรมการและรักษาการผู้ว่ากนอ.นะคะซึ่ง
เป็นกรรมการด้วย
ใช่ มีโจทย์ในปี 68 อยู่ที่จะต้องรับโจทย์นี้ไปสำหรับผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่
คือ กนอ.เนี่ยเขามีพื้นที่ในเชิงอุตสาหกรรมอยู่สักประมาณ 25,000 กว่าไร่ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็โจทย์ก็คือต้องทำให้เกิดการเช่าพื้นที่เพิ่มให้ได้ 3,000 ถึง 4,000 ไร่และภารกิจเขาจะเพิ่มพื้นที่เช่าคำนิคมอุตสาหกรรมได้ต้องไปเปลี่ยนสีในผังเมืองให้ได้และต้องไปทำ EIA ภารกิจนี้โจทย์ใหญ่มากและถ้าอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาแล้วเราหาพื้นที่ได้เหมาะสมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆจะมาลงทุนก็ต้องคุยกับกนอ.เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นภารกิจใหญ่ที่จะต้องหาคนที่ถูกต้องเหมาะสมมาดูแล นอกจากนี้ในฝั่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีตำแหน่งผู้ว่ากยท.หรือว่าการยางแห่งประเทศไทยนะครับ เดิมทีเนี่ยคุณณกรตักกะวีรพัฒน์ครบวาระเนี่ยไปตั้งแต่ 15 กรกฎาคม 67 แล้ว ทีนี้คุณสุทัศน์เนี่ยชื่อคุณสุทัศน์เนี่ยต่างวิริยกุลรองเนี่ยเป็นรักษาการแทนได้เพียงแค่1ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะต้องสรรหาใหม่ได้แล้วปรากฏว่า 26 มีนาคมที่ผ่านมาประกาศสรรหามีผู้ผ่านคุณสมบัติมา 3 คน
ค่ะ
คนแรกคือคุณสรันพงษ์ฟุ้งเกียรตินะครับเป็นรองผู้ว่าการของ ทางไม่ใช่นะครับคุณสรันพงษ์ฟุ้งเกียรตินะครับแล้วก็มีคุณกวินพันธ์สิริเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมนะครับและมีคุณปรีดายังสุขสถาพรเป็นผู้อำนวยการองค์การสะพานปลา3คนนี้เข้าวินเข้ามานะครับที่ผ่านคุณสมบัติมา3คนที่จะเป็นผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
นะคะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่ง
นี่แหละ
ความเคลื่อนไหวที่รอคอยเธอมาแสนนาน
บอร์ดแบงค์ชาติประธานบอร์ดแบงค์ชาตินะคะท้ายที่สุดค่ะก็เคาะออกมาแล้วนะคะคุณสมชัยสัจพงศ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังค่ะนั่งเก้าอี้ประธานบอร์ดแบงค์ชาติแทนคุณปรเมธีวิมลสิริ
นี่นะครับคืออันนี้ก็สรรหากันมา ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหลังจากคนเก่าหมดวาระไปแล้วก็มีการประชุมหลายครั้งยกเลิกหลายครั้งส่วนคุณสมชัยจักรพงศ์นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังนะแล้วก็ ทำงานอยู่ในกระทรวงการคลังมาพอสมควรนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสตอนเป็นผู้สื่อข่าวก็ได้เจอท่านบ่อยๆนะครับมาดูประวัติกันหน่อยนะครับประวัติการศึกษาก็ปริญญาตรีนะครับเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมด้วยจากจุฬานะครับแล้วปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยเรียนที่ Ohio State University ของสหรัฐ เริ่มทำงานเนี่ยสังเกตไหมว่าตำแหน่งในการทำงานเนี่ยอยู่ในกระทรวงการคลังมาโดยตลอดนะครับมีทั้งอธิบดีกรมศุลกากรผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสครนะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสคเป็นอธิบดีกรมศุลกากรอีกครั้งแล้วก็เป็นปลัดกระทรวงการคลัง จนกระทั่งเกษียณไปนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการเป็นผู้บริหารต่างๆมีทั้งประธานกรรมการและประธานกรรมการพิจารณาการลงทุนบริษัทไทยประกันชีวิตมีกรรมการของ S Sofin Pro Checker มี Pro Garage นะครับมีศูนย์วิชาการอาคเนมีอาคเนมันนี่เป็นประธานบอร์ดที่อาคเนมันนี่รีเทลด้วยรวมถึงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาก่อนประธานกรรมการธนาคารออมสินรวมถึงกรรมการอยู่ในการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับนี่คือประวัติของคุณสมชัยสัจพงศ์อายุ 63 ปีนะครับที่เข้ามาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนล่าสุดนะครับทั้งหมดนี้ก็คือรัฐวิสาหกิจและก็หน่วยงานอิสระที่เกี่ยวข้องกับการเดินหน้าขับเคลื่อนในการปรับรูปแบบโครงสร้างของประเทศทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองต่างๆที่เราจะไปเจรจาอะไรต่อจากนี้ ตรงนี้แหละครับคือส่วนสำคัญในการปรับโครงสร้างนะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ